วันนี้พี่ต้องมาทำอะไรครับ
เราจะมาปล่อยปลาปลาปลา
ปล่อยปลานะครับนี่ครับ
ครับคือ คือถ้า
ไหนอะไรนะครับ
คือปล่อยปลาคือปลาอะไรคือผมไม่รู้ครับแต่จำได้มีปลาหมอแล้วก็ปลาดุก
มีปลาหมอปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนครับ
ใช่แล้วปลาช่อน
ช่อน
อ่าฮะปลา
อือฮึ
แล้ว
ดุกเราปล่อยไปแล้ว อันนี้อันนี้ปลาหมอนี่
นี่ปลาหมอนี่นะคะ
นี่ปลาหมอ เราไปซื้อมาจากต่
นี
ลาดยิ่งเจริญ
ใช่แล้วปลาหน้าเขียง
แล้วเราก็ ปลาหน้าเขียงเลย
ไปหน้าเขียงเลยคือถ้าเราไม่ไปมาเนี่ยคือ
นี่
เนี่ยตอน
ตลาดอะยังไงที่อยู่ในเขียงมันก็ต้องตายอยู่แล้ว
ตอนปล่อย ออนถ่ายลูก
โอเคไป
มันจะตายเหละไม่ตายเหละ
เอาเลยเลยพี่ต้องไปช่วยคุณพ่อ
งั้นงั้นมาฝั่งฝั่งนี้ตลาด
อ่า ตรงไหนดี
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อ่าพี่ต้องไป นี่นะคะ
ถ่ายนี่เลยครับถ่ายแม่ไม่เป็นไรค่ะไปไป
นี่ อาเดล
ก็ก็มาฝั่งนี้ตัวนะคะไป
อ่า อู้ไปแล้วปลาหมอไปแล้ว
ต่อไปไลฟ์ ต่อไปไลฟ์คุณแม่ครับผม
อืม ได้มันกำลังงงๆวันนี้เรามาปล่อยที่ปล่อยปลาที่ในมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนี่เป็นบ่อดินนะคะ
ตรงนู้น ตรงนู้นคือรถเราครับผมตรงนู้น
อ่า โอเค โอเค ต่อต่อ
ก็ที่เราเลือกที่มาที่นี่เพราะว่าเกษตรเป็นบ่อดินไง
ใช่แล้วเพราะว่าเป็นบ่อดิน ปลาพวกนี้ต้องเป็นบ่อดิน
แล้วสมสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วย
อืม
ไปปล่อยในบ่อบ่อปูนบ่ออะไรมันก็ตายเปล่าอ่ะ
บ่อเป็นบ่ออภัยทาน่ด้วยบ่อ
ใช
อืม
ที่เป็นบ่ออภัยทาน
ใช่แล้วบ่อที่นี่ก็เป็นอภัยทานเกษตรเขาไม่จับปลาในนี้ไง
อ่า อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ก็
รอดแน่นอน
อันนี้ก็เป็นปลา
ปลาอะไรนี่
ปลาหมอ
นี่ปลาช่อน
ไปช่างที่บอกนะแม่
ปลาหมอ อันนี้ปลาหมอ
เอาปลาหมอเหรอปลาหมอ
ปลาหมอเราเราได้มาเราได้มาหลายถุงเพราะว่าเขาบอกมีปลาหมอไข่ด้วย
อ๋อเหรอ
บางตัวมีไข่เขาบอกไงเราก็เลยน่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค โอเค
ให้อะตอมไปปล่อย
อ่าไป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 
มามา นี่นี่ตัวเป็นงูเลย
นี่ปลาช่อน นี่ ตัวใหญ่มาก มี นี่ดูดูนี
ใหญ่มากๆนี่
ขอลอง่จับจากถุงหน่อยนะ
โอ้โห นี่เลย
อ่า
อ่ะ ไป
ระวังมันงับนะ
อ่ะมา
อ่ะอ่ะ อ่า
นี่นะคะ
จับนะ
อ่า
ไป
ขอแม่นะ
วันนี้วันเกิดลูก
อ่าอ่า
อันนี้วันเกิด อ่ะ ไปไปพี่โต้
อ่าปล่อยปลาไปพนี่นี่ปลาช่อนตัวใหญ่มากใหญ่มากใหญ่กว่าขาแม่อีก
ตัวนี้ตัวที่มองหน้าแม่
นี่แหละตัวนี้แหละตัวที่มองหน้าแม่เมื่อกี้ ไป
ใกล้ไปไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการได้ไหมเลย
แม่เอาไป
เดี๋ยวพ่อทำเอง
ให้คุณพ่อทำให้คุณพ่อทำ
อืมอืมมันกำลังงงๆแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเขียนไหม
เขี่ยเดี๋ยวเอาเอาไม้ใหญ่ดีกว่า
เดี๋ยวตัวอย่างลอง
ต่อต่อเดี๋ยวมันเจ็บค่อยๆลูกค่อยๆมันกำลังงงไปเร็ว แง่แม่ปลา
เดี๋ยวมาโลเขย่า
แล้ว
ปลามันมันอยู่ในรถมันโดนเขย่ามันน็อกมันงง
เอานี่ไปแล้วไปแล้ว
ไปลูกไปไป
โอ้ไม่เอา
ไปไปเลยรอดแล้ว
ไปเลยไปเลย ดูไหมเป็นแผลด้วย
อีกหน่อยดิมีแมงมุมด้วยมีแมงมุม
ว้า
ไปแล้ววู้
ไป
รอดแล้ว
ว้า
เป็นไงบ้างครับ วันเกิดปีนี้
โอเค mission complete ได้ปล่อยปลาสมใจ
อ่าโอเคครับ
ค่ะทำบุญนะคะทำบุญวันเกิดทำบุญด้วยกันค่ะ
ครับทำบุญด้วยกันนะครับได้บุญด้วยกันนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่โตบ๊ายบายปลาก่อน
บ๊ายบายนี่ไงบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบา
ขอให้ไปสู่สุคติ
ย
ไม่ใช่
ไปสู่สุคติ
ขอให้ไป
ไปมีชีวิตที่มีความสุขมีลูกมีหลานเยอะๆนะ
ไปดีๆมีความสุขเออปกติคือตายหนู
เนี่ยไปเนี่ยหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปทุกตัวแล้ว
ไปนู่นหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปของพวกเรา
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา I am AutoAtom ที วี ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ